ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Garage ช่องรีวิวรถยนต์ที่คุณวางใจได้ เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดในทุกรายละเอียดแบบเจาะลึก วันนี้เราจะมารีวิวรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Isuzu เก้า ที่นั่งรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่และการเดินทางแบบกลุ่มอย่างแท้จริง Isuzu เก้า ที่นั่งรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถูกพัฒนาให้มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและมีความทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านหน้าของตัวรถมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกดุดันผสานกับไฟหน้าแบบเลดที่ส่องสว่างได้ดีในทุกสภาพอากาศ ไฟ ดี อาร์ แอล ถูกติดตั้งให้เข้ากับชุดไฟหน้าอย่างลงตัว กันชนหน้าขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางทุรกันดารตัวถังของรถมีความยาวและกว้างมากขึ้นเพื่อรองรับผู้โดยสารได้ถึง เก้า คนโดยไม่รู้สึกอึดอัด ด้านข้างของตัวรถยังคงความเรียบหรู แต่แฝงไปด้วยเส้นสายที่เฉียบคมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วถูกออกแบบให้รับกับตัวรถได้อย่างสวยงาม และยังช่วยให้รถดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มือจับประตูและกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียม เพิ่มความหรูหราให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ส่วนด้านท้ายรถมาพร้อมกับไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และประตูท้ายแบบเปิดกว้างที่ช่วยให้การขนสัมภาระเป็นเรื่องง่ายดาย เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า จะพบกับความกว้างขวางที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกคน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง ที่รองรับสรีระได้ดีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยเฉพาะเบาะแถวที่ สอง และ สาม ที่สามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระหรือใช้งานตามความต้องการ แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย หน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียม ระบบแอร์แบบแยกอิสระสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังช่วยให้ทุกที่นั่งมีความเย็นสบายเท่ากัน นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้กับผู้โดยสารทุกแถวเพื่อการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตลอดการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ได้อย่างเต็มที่ ด้านสมรรถนะของ Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกติดตั้งไว้ในรุ่นสูงสุดเพื่อให้สามารถลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างถูกออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้งหรือขับที่ความเร็วสูง ในด้านระบบความปลอดภัย Isuzu ได้ติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบช่วยเบรก บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดทั้งหน้าและหลัง เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยตลอดการเดินทาง สำหรับราคาของ Isuzu เก้า ที่นั่งปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในรุ่นมาตรฐาน และอาจเพิ่มขึ้นไปถึง หนึ่งล้านสี่แสน บาทในรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และอุปกรณ์ครบครันถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและความสามารถของรถรุ่นนี้ โดยรวมแล้ว Isuzu เก้า ที่นั่งรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่หรือผู้ที่ต้องการรถที่มีพื้นที่กว้างขวาง มีทั้งความสวยงามสมรรถนะที่ดีความปลอดภัยสูง และการใช้งานที่หลากหลาย ซึ่งเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Garage และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลรถรุ่นใหม่ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ